ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
กลายเป็นกระแสในวงการบันเทิงอย่างมากเมื่อ หวานใจคนล่าสุดของ บุ๋มปนัดดา วงผู้ดี โดยเรื่องราวทั้งหมดถูกสื่อมวลชนจับตามอง หลังมีภาพชายหนุ่มกล้ามล่ำปึกมาคอยเป็นเด็กติดตามรับลบส่งถึงสตูดิโอรายการทำเอาแฟนคลับต่างกรี๊ดกราดกันเป็นแถวพร้อมกับเข้าไปดูในไอจีของ บุ๋มปนัดดา กันใหญ่ โดยบุ๋มก็ไม่มีปิดบังอะไรว่าอยู่ในการศึกษาดูใจกันอยู่ พร้อมบอกว่าหนุ่มคนดังกล่าว มีอายุมากกว่า ส่วนทางกับหน้าตาที่ดูเด็กมาก สำหรับก๊อตปัจจุบันอายุ 48 ปี หวานใจข้างกายคนใหม่ของบุ๋ม เป็นนักกีฬาเพาะกายอิสระ เจ้าของเหรียญเงินของโลกในรุ่น Men Physique และเหรียญทองแดงของโลกในรุ่น Men Classic จากการเดินทางไปประกวดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเวทีระดับโลกเมื่อช่วงปลายปี 2019 ความสามารถของหนุ่มกล้ามโตนี้ถึงว่า บุ๋มชอบใจมาก เกิดมาต้องใช้ให้คุ้มจบไหมสายเสือก